เคยรู้สึกไหมคะ ว่าบางช่วงของชีวิต เราต้องการปุ่มรีเซ็ตต้องการพลังงานบริสุทธิ์บางอย่าง มาช่วยปัดฝุ่น และเริ่มเรื่องราวบทใหม่ของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีเปิดใจ รับพลังจักรวาล เพื่อเติมเต็มและสร้างการเริ่มต้นที่ดีที่สุดให้ตัวเองค่ะ พลังจักรวาล หรือ Universal Energy คือพลังงานแห่งชีวิตที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา เป็นคลื่นความถี่แห่งความรัก ความสงบ และการสร้างสรรค์ พลังนี้ไม่ได้อยู่ไกลเลยค่ะ มันคือลมหายใจของเรา คือแสงแดดที่สาดส่อง คือความเงียบสงบในตอนเช้ามืด แต่บ่อยครั้งที่เราเผลอปิดกั้นมันไว้ ความกังวล ความกลัว และน้ำหนักของอดีตที่เราแบกไว้ คือสิ่งที่ทำให้กระแสพลังงานดีๆ ไม่สามารถไหลเข้าสู่ใจเราได้อย่างเต็มที่ การเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้หมายถึงการพยายามมากขึ้น แต่หมายถึงการเปิดรับให้มากขึ้นต่างหากค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การปลดปล่อยอย่างอ่อนโยน ก่อนที่เราจะเติมเต็มสิ่งใหม่ เราต้องปล่อยพื้นที่ว่างเสียก่อนค่ะ นั่งให้สบาย หายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูก และหายใจออกช้าๆ ผ่านปาก ปล่อยให้ความเครียด ความผิดหวัง และความหนักอึ้ง ไหลออกจากตัวไปพร้อมกับลมหายใจนั้น
ขั้นตอนที่ 2 ตั้งเจตจำนงที่ชัดเจน Clear Intention จักรวาลพร้อมที่จะตอบรับเราเสมอ แต่เราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรเพื่อเริ่มต้นใหม่ มองเห็นภาพตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็นอย่างชัดเจน พูดในใจซ้ำๆว่า ฉันพร้อมรับความกล้าหาญ ฉันพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดถึงพลังงานรอบตัวเรา
ขั้นตอนที่ 3 เปิดใจรับแสงสว่าง หลับตาลงชั่วขณะ และจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่ใต้ฝักบัวแห่งแสงสว่าง แสงสีขาวนวลบริสุทธิ์จากจักรวาลกำลังไหลลงมาปกคลุมศีรษะของคุณ ให้แสงสว่างนี้ค่อยๆไหลผ่านลงมาอย่างช้าๆ ผ่านหน้าผาก ผ่านดวงตาที่อ่อนล้า ผ่านลำคอที่เคยมีถ้อยคำที่ไม่ได้พูด แสงแห่งจักรวาลนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังศูนย์กลางของหัวใจของคุณ ปล่อยให้มันโอบกอดความเจ็บปวด ความกังวล หรือความรู้สึกผิดใดๆ ที่คุณเคยแบกไว้ หายใจเข้าลึก และหายใจออก แสงนั้นกำลังชำระล้างพลังงานเก่าๆเหล่านั้น เปลี่ยนให้พื้นที่ภายในใจคุณกลับมาว่างเปล่า สะอาด และพร้อมสำหรับการเติบโต แสงนี้คือพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ ที่พร้อมจะมอบให้คุณอย่างไม่มีเงื่อนไข บอกกับตัวเองอย่างหนักแน่นในใจว่า ฉันคู่ควรกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเสมอ
คุณได้รับการเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นได้ทุกวัน เพียงแค่คุณตระหนักว่า คุณเชื่อมโยงกับพลังอันยิ่งใหญ่ ที่พร้อมจะส่งพลังงานให้คุณอยู่เสมอ จงไว้วางใจในตัวเอง จงเชื่อมั่นในพลังที่อยู่รอบตัวคุณ และจงเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเบาสบายนะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยเยียวยาจิตใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแบ่งปัน Space นี้ให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ